มาอีกแล้วจ้า เมนูวันหยุดมื้อนี้คิดอยากกินลาบไก่จ้า เมนูวันหยุดก็เอาไก่มาฟักเก็บผักนางอ่างหญ้าอยู่สวนน้อยน้อยค่ะ ก็สิมีผักหอม มีสะระแหน่ มีผักชีใบเลื่อยค่ะ พอเราได้ผักมาแล้ว เราก็สิไปทำการล้างค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มมาปรุงค่ะ มาปรุงเครื่องค่ะ เราก็ใส่พริกป่นลงไป ใส่ผงชูรสลงไป แล้วเราก็ใส่พวกเครื่องนัวพวกหยังขาดบ่ได้ก็เป็นน้ำปลาร้าค่ะ เหยาะนิดหนึ่งค่ะ ใส่พอให้มันมีความนัวความหอมของปลาร้าค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า เราคลุกเคล้ากันไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ให้มันมีความนัวความหยังเข้าไปนำกันจ้า คลุกไปเรียบร้อยแล้วเราก็เอาบักนาวลงไปค่ะ ในส่วนตัวก็สิบ่เป็นคนมักกินส้มปานใดค่ะ ก็สิใส่พอให้มีความหอมค่ะจักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้มันเข้าไปใส่เปียกลงไปนำค่ะ ให้มันมีความหอมของเปลือกมะนาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาผักเราลงไปค่ะ ที่ซอยไว้ก็สิมีผักที่เก็บมาจากสวนน้อยน้อยของเราค่ะ แล้วก็มีลูกโดดนำจ้า หั่นพริกหน่วยลงไป แล้วก็เอาน้ำปลามาใส่มาเหยาะนิดนึงค่ะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ ความนัวลงไปอีกสามสี่เท่าจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มชิมค่ะ ชิมดูค่ะว่ามันพอขาดเหลือหยังบ่ เราก็ใส่ความเค็มลงไปอีกจ้า เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็สิเป็นคนมักออกไปกินทางเค็มจักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นพอได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วค่ะ เราก็สิเอามาเทใส่จานเลยค่ะ ลาบของเราก็สิเป็นหน้าตาออกมาจะประมาณนี้จ้า หน้าตาพอใช้ได้บ่จ้า
มาจ้า เช่นเก่าเช่นเดิม กินข้าวนำกันจ้า ลาบไก่ อืม ผักมีบักถั่ว ผักกาด หอมแดง เข้ากันดีดีหอมแดงกับลาบ ค่ะ อืม อืม แซ่บขนาด อืม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า